โอเคกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับการไปต่อใน Overcooked 2 นะฮะคราวที่แล้ว พระราชาเรียกนี่พระราชาเรียกนะครับเราไปห้อง
ไป
Throne Room ก็คือห้องบัลลังก์ครับ
ดูซิเขาเรียกทำอะไร
โอเค ด้วยคำของฉัน ประจนภัยให้เจ้าไป อะไรวะ แต่ตอนเนี้ยคุณเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะ แล้วมีอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้นะเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันแล้วก็ไอ้เหี้ยดูหาง
อืม
<laughs> สามารถที่จะผ่านไปได้นะใน การต่อไปเนี่ย จงออกไปยังฮะออกไปยังบ้านนอกเหรอนั่นอย่างว่า <laughs> ที่นั่นนะต้องการพวกคุณใช่เราบอกใช่
ข้าวห่อสาหร่าย
<laughs>
มาไงวะเนี่ย
อย่าเร่งฉัน อะไรใครเร่งมึง แต่ เขาพูดถูกแล้วอ๋อหมายถึงหมานะอ๋อ
อืม
พวกคุณต้องไปนะตอนนี้เลยแล้วก็ เอากลับมาเอาทีมเวิร์กที่อร่อยกลับมาอะไรวะทีมเวิร์กที่อร่อย
ไป
ใช่บอก ไม่มีเวลาจะเสียแล้ว รีบไปเลย กูสงสัยมากเลย แล้วมึงแบบว่ามีอิทธิพลมากเลยให้ลูกหัวลูกหัว
ไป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 
แล้วให้กูไปไหนอ่ะ อ๋อเนี่ยเขาบอกว่าให้มาบ้านนอก
สองแล้ว
The Way of Water หรือเปล่านี่ The Way of Water เอ้ยหรือไปนู้นก่อนไปนู้นก่อนเราต้องไปนู้นก่อนผม ที่เมื่อกี้
คาใจอ่ะ
มันเปิดได้เรารู้นี่มันใช่อ้าว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นดิ นี่ไงมันก็ขึ้นแล้วนะตรงนั้นแล้วมันขึ้นตรงไหน แล้วมันขึ้นตรงไหนขึ้นตรงนี้อ๋อไอ้ห่า
เออแล้วนี่คืออะไร
ควายนี่ โอ้ยเควินหนึ่ง
ด่านหมาเหรอ
แล้วไงอ่ะเป็นอาหารสัตว์เหรอช่วงนี้อาหารสัตว์กำลังมา เป็นฮะ อะไรเอาปลามาสับเอาปลามาปั่นแล้วก็อะไรเอาแป้งสาลี
ตีเม็ด นึ่งเหรอ
มาใส่ แล้วนี่มันหั่นอะไรเนี่ย อันข้างล่างหั่นอะไร อ้าวชิบหายละ เฮ้ยแล้วมันโยนยังไง
นี่มีซึ้งนึ่งด้วย
มันต้องโยนเนี่ยมันต้องโยนปลาอยู่ไหนปลาอยู่ไหนปลาอยู่นู่น มีดอยู่นี่อ่ะ มึงหั่นอ๋อต่างคนต่างนี่ได้แต่มันต้องเอาไปไอ้นี่ร่วมกันเปล่าแล้วไงอ่ะ
นึ่งเหรอต้องนึ่ง
อ่ะเอาเนื้อไป
อ้าว
เนื้อก็ต้องเอาไปนึ่งไงแป้งมึงเอาแป้งไปปั่นมึงต้องส่งแป้งมึงต้องโยนแป้งมา
นี่ปลานึ่งได้
ไม่กูไม่ได้จะเอาอันนี้ อ่ะ กูเอาแป้งอีกอันนึงแป้งอันโยนมาเอ้ยมึงเอาไปมึงเอาไป
เดี๋ยว เอาปลานึ่งไปเสิร์ฟก่อน อ้ายอย่าเพิ่งให้กูเสิร์ฟก่อน
มึงเอาแป้งมามึงเอาแป้งมาให้กูโยนมาโยนมามึงโยนไปไหน มึงโยนมานี่
ไอ้
มึงไม่ต้องวางที่โต๊ะก็ได้โยนมาก็ได้โยนมาโยนมา เอาอีกเอาอีก
แล้วเนื้อกูต้องเอาไปทำอะไร
เนื้อมึงก็เอาไปนั่นแหละมึงเอาไปนึ่งอ่ะถูกแล้ว
ไม่เข้านึ่งไม่ได้
ฮะ
ไม่ได้มันก็เอาไปปั่นกับแป้งเปล่า
ปั่นกับแป้งเหรอ
เออ
อ๋องั้นคือไม่ใช่แป้งสองอันแต่เป็นเนื้อกับแป้งเงี้ยเหรอ
เออ
อ่ะชิบหายแล้ว
ใช่ป่ะเนี่ยเอาเนื้อไป
อ่ะอ๋ออ่ะ อ๋อแล้วไงอ่ะแล้วกูได้แล้วไง
ปั่นกับแป้งแล้วก็ไปเสิร์ฟไง
เอาแป้งอยู่ไหนแป้ง
นี่ใส่จานยัง
ใส่มาแล้วนะยังไม่นะมันอยู่ในโถนี่อ่ะ
เอาไปปั่นดิ
ไม่ได้อ้าวแล้วมันเสิร์ฟไม่ได้ก็ปั่นแล้วเนี่ย
ยังไม่ปั่นนี่คือปั่นแล้วเหรอไม่มันไม่อยู่ในจานน่ะ
เนี่ยปั่นแล้วเนี่ยแต่มันเสิร์ฟไม่ได้อ่ะทำไมมันเสิร์ฟไม่ได้
อ่า ต้องเอามานึ่งไง ใช่ป่ะ
อ่ะเอาไปนึ่ง
ปั่นแป้งเฉย
อ่ะเอาไปนึ่ง
ๆ
ใช่ไหม
นั่นไงนึ่ง
อ๋อมานึ่งอ่ะโอเค
โอ้โห
โอ้โหเหี้ยซับซ้อนไปอีก
อันนี้ปลาวางไว้ก่อน
ขอแป้งขอแป้งขอแป้ง โยนมาโยนมาโยนมา พอแล้ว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 
ได้แล้วไปเสิร์ฟแล้วอันนึง
นี่มึงเอาแป้งไปนึ่งนี่ อันนี้ถ้ากูโยนไปได้ไหม
ไม่ไป
โยน โยนเนี่ยไม่ไปว่ะ อ๋อแล้วกูต้องเป็นคนล้างจานให้ด้วย
เสิร์ฟ เอาจาน
อ่ะ เดี๋ยวกูจานไปให้ นี่มึงเอาปลาไปเสิร์ฟมึงเอาไปนึ่งเอานึ่งยัง
นึ่งแล้วรอจาน
ไปเสิร์ฟอ่ะนี่ไงจาน
แล้วก็ปลาไปเสิร์ฟ
อ่ะอันนี้เอาไปนึ่งเอาไปนึ่ง
เอาปลาก่อน
มันคืออะไรวะมันแป้งกับ ปลา
ซาลาเปาหมูเปล่า ขนมจีบหมูอะไรเงี้ย ใช่ไหมดูใกล้เคียงไหมอันนี้ ลืม
ไม่รู้อ่ะ
เอากูต้องอะไรก่อนปลา ปลาไปเสิร์ฟ
เดี๋ยวกูล้างจานไปให้
แล้วก็ปลาอีกอันน
ปลาอีกอันหนึ่งปลาอีกอันหนึ่ง
ึง
ไอ้นั่นเดือดแล้ว อ่ะนี่ จาน
หมู เอาอันนี้ไป ไว้นี่ก่อน
โยนแป้งมาให้อันดิ
เดี๋ยวเอาปลาไปก่อน โอ้
อาจารย์ไปด้วยอาจารย์
เอาแป้งไปก่อน
เอาแป้งมาหนึ่งโยนมา
จานแล้วก็เอานี้ไปเสิร์ฟ โอ้ย
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นนึ่ง
เอ้ย
อ่ะไม่ต้องละอ่ะสองใบ จานอีกสองใบน่าจะทันอะไรสักอย่างปลาเอาปลาไปเสิร์ฟไป
ปลาไม่ทันเอานี่ไปก่อนอ๋อไม่ทันเลยได้ปะเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห เรายังเอ๋ออยู่ตอนแรก
820แม่ง อีกสักรอบไหมสักรอบไหม
ยัง แต่ยังไม่เฟลนะ
สักรอบสักรอบไปไปอ่ะ replay ไม่ fail เหรอเมื่อกี้ไม่ fail เหรอ
ไม่มีเฟลเลย
เรายังเออกันอยู่ฮะ อ่ะรู้อันนี้รู้ละรู้ละมึงต้องโย
มีปลานึ่งกับขนมจีบหมู
นหมูมาให้ มึงอ้าวปลาอ้าวปลาเต็มเลยอ่ะ
ทำปลานึ่งก่อน เอาปลาไป
อ่ะโอเค
สับแล้วโยนมา
เออเนี่ยไปเชื่อ โยนไป
อ่า
เออ
แล้วก็เอาแป้งไป
ขอแป้งขอแป้ง เออ อ๋อมีจานอยู่แล้ว เนี่ยไปเสิร์ฟมึงน่าจะได้นะกลับมาด้วย
อ่า แล้วก็หมู
อ่ะมึง อ๋อโยนแป้งมาแล้วโยนแป้งมาอีกอันดิ
นั่นไง
ไม่มีอีกอันนึง มีเมนู
อาจารย์อยู่นี่นะ แล้วก็ อันนี้ หมูล้วนๆเลย หมูนึ่งขนมจีบหมู เอาอีกไหม
เอาอีกพอแล้ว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  เดี๋ยวมันล้นอ่ะ
เอาไปนึ่ง แล้วก็อันนี้ไปคืนแต่เตรียมปลาไว้ ตัวหนึ่งก่อน
อันนี้อ่ะ
ล้างจานด้วยนะ
ล้างจานใช่
นี่คืน ล้างจาน ต้องได้สิวะ
จานปลาไม่ได้ด้วยแย่เดี๋ยวจานแตก โยนปลามาให้ช่วยสับได้นะ
ทัน
แล้ว
เอาขึ้นมาสิ
อ่ะจานมาให้ล้างจานมาจานมา
แล้วก็หมูแล้วคราวนี้เอาหมูมา
อ่ะ นี่ เฮ้ยเชี่ยอ่ะเอาไปพอแล้วพอแล้ว เพราะของกูมีแค่เมนูเดียว
ล้างจานให้หน่อย
อ่ะ เอาไปก่อน
เอาอันนี้ก่อน แล้วก็เอาปลาไปเสิร์ฟ แล้วก็ใส่ปลาอีก
ทันไหมโยนปลามาให้ช่วยสับได้นะ
ทานทำหมูอันนึง อ๋ออยู่นี่แล้วนี่หว่า
อ่าใช่เสร็จแล้วอันหนึ่ง
อ่ะ เอาปลาไปเสิร์ฟก่อน จานแล้วก็หมู แล้วก็ปลา แล้วก็อะไรวะ
ปลา หมูอันนี้เอาไว้ไหนเอาไว้นี้เอาไว้นึ่ง
อันนี้เอาไปนึ่ง เอาคืน จานเปล่า แล้วก็
จานเปล่า
เราก็เอาหมูอีกเซตหนึ่งนะขนมจีบหมู
หมูเซตหนึ่ง
เออ
เอาอยู่จานเปล่า อ๋อมันคือขนมจีบหมูเหรอ
อืม
จานเปล่าขนมจีบหมูแล้วก็เดี๋ยวต้องขนมจีบหมูอีกทีใช่ไหม
ทันบ่วะ
น่าจะทัน
เมนูนี้
นี่เอาปลาไปกินปลานี่ปลา อ่ะตัวจานมา
ต้องขนมจีบหมูอีกอันหนึ่ง
นี่ได้พอดีอ่ะเอาไปนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เอาปลาสับ
เอาปลาไปเสิร์ฟก่อนแล้วกัน
เออ
เอ้ยเอ้ย
เอ้ยโอ้โหรอด
ลา เฮ้ย ผ่าน
เฮ้ย เฮ้ย
ผ่านจ้า
โอเคเดี๋ยวเราพอกับด่านเควินกันแค่นี้แล้วกันนะครับโอ้โหตามไป 2รอบ
เดี๋ยวค่อยต่อ
โอ้3ดาวได้แล้วแต่แม่งอยู่บนอะไรเนี่ยโอ้โหเราไม่มีต่อด้วยนะ จบแค่นี้
หมาภูเขา
โอเคงั้นเดี๋ยว เราตัดจบกับด่านเควินวันวันเหรอมันคือด่านอะไรนะ
<laughs>
มันคืออะไรเนี่ยเควินอะไรเนี่ยฮะ นะ
เควินวัน
เควินวัน นี่เควิน1นะฮะเราตัดจบกับเควิน1ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไป นะครับกดไลค์กดแชร์ไว้ได้กด subscribe ไว้ได้นะครับถ้าชอบเกมแนวนี้โอเคบาย
ขอบคุณที่รับชมครับ